SaveCoinThai สวัสดีครับ อันนี้มาแพ็คของกันนะครับ ตอนเช้ารอบเช้านะครับ ทั้งหมด 3 กล่องนี้กล่องที่ 3 นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สามารถสั่งผ่านเว็บไซต์ SaveCoinThai ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้แถมใบ10ใบ10นี้เป็นใบที่ 4 แล้วนะครับ ที่แถมออกไปครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ SaveCoinThai ในมือถือก็ได้ แล้วก็ไป SaveCoinThai บนมือถือ นะครับเพราะก็ถ้าเกิดขึ้นเว็บนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็เลือกสินค้าได้นะครับเลือกสินค้า เลือกสินค้า นี่ก็คือแบบมีคนมาขอซื้อที่หน้าบ้าน 45 บาทนะครับ มาขาย 360 บาทนะครับ ได้เงินไป 360 นะครับ แล้วก็มีสินค้านะครับ พญาครุฑนะครับ 99 ฟรีกรอบขอบทองนะครับ เหรียญ 9 บาทตาแผ่นดินนะครับ นี่ครับ ก็ซื้อของตามนี้ได้ สามารถโทรมาพูดคุยได้ แชทไลน์ถามกันได้นะครับ 3 ช่องทางหรือ Messenger มาได้นะครับ ถ้าเข้าเว็บ SaveCoinThai.com ได้ก็จะได้แถมใบ10นี่ลูกค้ารายที่ 4 ที่สั่งผ่านตรงนะครับ ของตีเนี่ยมีทั้งหมด 4 ช่องทางในการสั่งซื้อ Lazada Shopee แล้วก็ Line แต่ถ้าสั่งผ่านเว็บไซต์ของที่ร้านนะครับ ก็จะได้ใบ10ฟรี 1 ใบครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตาแผ่นดินหายากนะครับ 400 บาท กรมธนารักษ์นะครับ 400 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญรูนะครับ ทั้งหมด 5 เหรียญนะครับ 5 เหรียญนะครับ 25 บาทนะครับ เหรียญละ 25 บาท เริ่มกันเลยครับ ใส่เหรียญรูด้านหน้าสัก 3 ด้านหลังสัก 2 โอเคครับ อันดับที่ 1 ก็ใส่ของแถมไปก่อน ห่อนี้ดีกว่า ห่อก่อนดีกว่ากัน โอเค ไม่ให้มีเสียงกระทบมากนะครับ ป้องกัน ป้องกัน โอเค ลองเขย่าดู มีเสียงเล็กน้อย มีเสียงเล็กน้อยครับไม่มาก เรียบร้อยครับ โอเค ที่เหลือก็จะแปะสติกเกอร์ในการจัดส่งนะครับ ตอนนี้ต้องขอเป็นความลับของลูกค้านิดนึงนะครับ <laughs> ใกล้ๆครับ เพื่อนๆจากกำแพงเพชรนะครับ คือที่เป็นความลับนี้ติไม่ได้เป็นความลับนะครับ แต่ว่าการทำคลิปวิดีโอพวกนี้ครับบน YouTube เขาห้ามเห็นชื่อที่อยู่ลูกค้าครับ โอเคครับ กล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง ครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ